สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้กลุ่มของพวกเราก็จะมานำเสนอในเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานนะคะ ซึ่งกลุ่มของพวกเราเลือกหัวข้อเรื่องส่วนสูงค่ะ
ค่ะก่อนที่เราจะไปดูตัวอย่างกันนะคะ เราจะมาอธิบายความหมายและการนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร เราไปรับชมกันเลยค่ะ
ไปเลย
ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานคือค่าการกระจายของข้อมูลที่นิยมใช้แสดงร่วมกับค่าเฉลี่ย เวลาที่มีการนำเสนอค่าเฉลี่ยก็ต้องมีการนำเสนอร่วมไปกับค่า SD ค่าความเบี่ยงเบนระหว่างค่าข้อมูลแต่ละค่าเฉลี่ยของข้อมูลชุดนั้นโดยเฉลี่ยค่ะ การวัดการกระจายข้อมูลโดยใช้ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน เป็นวิธีที่ใช้วัดการกระจายได้ดีที่สุด เนื่องจากการวัดการกระจายวิธีนี้จะใช้ข้อมูลทุกๆค่า หรือนำตัวแทนของข้อมูลทุกค่ามาคำนวณ ส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานแบ่งได้เป็น2อย่างค่ะ คือส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของประชากร และส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานของตัวอย่างค่ะ ทั้งสองส่วนเบี่ยงเบนนะคะ ก็จะมีข้อมูลที่ไม่ได้แจกแจงความถี่ และข้อมูลที่มีการแจกแจงความถี่สูตรดังในรูปเลยค่ะ เราก็ได้ยกตัวอย่างมาคร่าวๆนะคะว่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานสามารถนำมาใช้อะไรได้ในชีวิตประจำวันได้บ้าง ค่าคลาดเคลื่อนของคะแนนสอบนะคะ จุดต่ำสุดและจุดสูงสุดค่ะ และเราก็ยังสามารถนำสูตร SD นะคะ มาปรับใช้ในระบบของ Excel ได้ค่ะ เราสามารถนำสูตร SD มาใช้ได้ โดยที่ให้การทำงานในระบบ Excel ได้เร็วยิ่งขึ้นค่ะ ซินเดอเรลล่าค่ะ ลืมเกิบ
เหมือนปะ
กลับไปดูเองแล้วกันนะ
ตอนนี้เราก็จะมาเอาอุปกรณ์สำหรับการสำรวจนะคะ เราขอดูรายชื่อก่อน6/1นี่นะคะพร้อมสำรวจแล้วค่ะไปกันเลย สวัสดีค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์นะคะ อยากทราบส่วนสูงของคุณนะคะ สูง158ค่ะ สวัสดีค่ะทั้งสองคนค่ะ ขออนุญาตสัมภาษณ์แล้วก็ขอสอบถามเรื่องส่วนสูงนะคะ ค่ะไม่ทราบว่าส่วนสูงเท่าไหร่คะ
165 ค่ะ
162ค่ะ เชื่อค่ะขอถามส่วนสูงได้ไหมคะ ได้ค่ะ ไม่ทราบว่าส่วนสูงเท่าไหร่คะ ไม่ทราบว่าส่วนสูงเท่าไหร่คะ
168
168ค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้เราก็จะสัมภาษณ์คนที่เงียบที่สุดในห้องนะคะ ไม่ทราบว่าพิงส่วนสูงเท่าไหร่คะ พิงบอกว่า179นะคะ เราก็จะไปสัมภาษณ์เพื่อนต่อนะคะ
หนึ่งสอง
ไม่ทราบว่าส่วนสูงเท่าไหร่คะ155 155นะคะ ตอนนี้เราก็มาถึงครึ่งทางแล้ว ไปกันต่อ สวัสดีค่ะมิสากรไม่ทราบว่ามิสากรพอจะบอกส่วนสูงได้ไหมคะ
ได้ครับ
เท่าไหร่คะ
165ครับ
165นะคะทุกคน ตอนนี้เราก็ไปกันต่อ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราก็จะมาสัมภาษณ์ส่วนสูงของไอซ์นะคะ ไม่ทราบว่าไอซ์ส่วนสูงเท่าไหร่คะ 160 ค่ะ 160นะคะ ตอนนี้เราก็ได้เวลาแล้วนะคะ บ๊ายบาย นี่นะคะเราก็ได้ข้อมูลส่วนสูงของคนในห้อง6/1มานะคะ เรานำข้อมูลพวกนี้ไปหาค่าเฉลี่ยค่ะ ซึ่งค่าเฉลี่ยของส่วนสูง คนในห้อง6/1ก็คือ 164 ค่ะ
แล้วเราก็ได้นำข้อมูลส่วนสูงของชั้นม 6/1 นะคะ มาหาค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน ได้ค่าประมาณอยู่ที่ 6.291 ค่ะ และนี่ก็คือตัวอย่างที่เรายกมาในหัวข้อเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานค่ะ ว่ามีความหมายอย่างไรนำมาใช้ประโยชน์ได้อย่างไรค่ะ ค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับการนำเสนอในหัวข้อเรื่องส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐาน
เราขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกคน ขอบคุณค่ะ
บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบา ย